จากรามอินทรามา iconsiam ด้วย BTS ลองมายังไงนั่งสายชมพูมาลงวัดพระศรีต่อสายสีเขียว มาเปลี่ยนขบวนที่สยามแล้วมาต่อเป็นสายสีทองที่สถานีกรุงธนบุรี แล้วก็เดินไปตามป้ายบอกทางเลยค่ะ เดินไม่ไกลนะ วันนี้เป็นวันที่2ของการที่นั่งรถไฟฟ้าฟรีเพื่อลดปัญหาภาวะฝุ่น PM 2.5 คงจะมีประเทศไทยประเทศเดียวมั้งที่แก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 โดยวิธีการให้นั่งรถไฟฟ้าฟรี จะแก้ได้จริงเหรอ2 วันมาเนี้ยเสาร์อาทิตย์มาขึ้นรถไฟฟ้าฟรีเยอะมาก ก็ส่วนใหญ่ก็มานั่งเที่ยวเล่นมากกว่าเนาะแต่ก็คึกคักนะ คนออกมาก็จับจ่ายใช้สอยตามห้างเนี่ยโอ้โห ขายดีเลย อย่าง iconsiam เนี่ยนานๆเราจะได้มาสักที ขับรถมารถมันติดมาก เราก็ไม่ค่อยได้มีธุระอะไรแถวๆนี้จะให้นั่งรถไฟฟ้าเล่นมาเที่ยวก็คงไม่เอา เห็นว่าช่วงนี้นั่งฟรีก็เลยมาเที่ยวเล่นดีกว่า อยู่บ้านก็เบื่อเบื่อเหงาเหงาจากรามอินทรากม.4 มา iconsiam ก็ใช้เวลาก็เกือบจะชั่วโมงได้อะค่ะ มันก็ต่อหลายสายชมพูเขียวทอง นี่ก็ยืนยาวมาตลอดคนแน่นทุกขบวน เที่ยวมา2 วันเริ่มจะหมดแรงอ๋อถึงแล้วค่ะ iconsiam ป่ะเดี๋ยวเราจะลงกันที่สถานีเจริญนคร สายสีทองเนี่ยมีแค่3สถานีทำมาเพื่อให้คนมาเที่ยว iconsiam โดยเฉพาะเหลือไปเห็นนาฬิกาโอ้โหบ่าย 3:30แล้วเหรอนี่เราออกจากบ้านมาเกือบบ่ายแวะนู่นแวะนี่โอ้โหตัดภาพมาตอนขากลับเนี่ยเราตัดสินใจนั่งเรือจากท่า iconsiam ไปขึ้นท่าสาทรต่อ BTS ที่สถานีสะพานตากสินเพื่อกลับบ้านโอ้เดินมาเที่ยว2 วันนี่เหนื่อยค่ะ ก็นั่งแค่แป๊บเดียวเองไม่ถึง5 นาที ช่วงเย็นนั่งเรือกลับเนี่ยโอ้โหเย็นสบายดีจังอะไรที่ชอบมากเลยค่ะ นั่งเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยค่าเรือเขาก็คนละ8 บาทสมัยตอนเด็กๆเรียนหนังสือข้ามจากฟากคลองสานไปศรีพระยาแค่จะบาทเดียว พูดแล้วก็นึกถึงสมัยก่อนๆเนอะนี่ก็ล่องมาใกล้จะถึงแล้วนะคะ อยู่ใต้สะพานตากสินเนี่ยค่ะ เราจะขึ้นที่ท่าเรือสาทรวันนี้ดูจากสภาพอากาศมีแดดไม่ขมุกขมัวนี่ก็5 โมงประมาณ 5:30อะค่ะ เวลามองด้วยตาเปล่าก็ไม่ค่อยจะมีฝุ่นมากเท่าไหร่นะวันนี้ไม่ได้เช็คค่าตัวเลขฝุ่น PM เลยวันนี้ เที่ยว2 วันนี้โอ้เริ่มเหนื่อยค่ะ แค่มา iconsiam ที่เดียวโอ้เหนื่อยมากเลยวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปต่อติดตามนะคะ ว่าพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวไหน <laughs> วันนี้หมดแรงแล้วขอกลับบ้านไปนอนพักแข้งพักขาเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปลุยกันต่อเนอะ